สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเช็คกันนะคะว่าได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรแล้วแต่ทำไมเงินไม่เข้าบัญชีนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมมี 4 เหตุผล 4 สถานะนะคะนุ้ยขอกำลังใจจากเพื่อนๆคนละ1ไลค์นะคะ แชร์ Subscribe และกระดิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ เช็ค 4 สถานะได้สิทธิ์เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com นะคะ แต่ไม่ได้เงิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ธ.ก.ส.ปรับปรุงระบบตรวจสอบสถานะ ผลการโอนเงินแจ้งเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรนะคะ แต่ไม่ได้เงิน 4 สถานะรีบติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีด่วนเลยค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ธ.ก.ส.เตรียมปรับปรุงข้อมูลการตรวจสอบผลการโอนเงิน โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด-19 นะคะ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือมาตรการเยียวยาเกษตรกรค่ะ ผ่านเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com แต่ไม่ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ มี 4 สถานะดังนี้ 1. ท่านได้รับสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จบัญชีปิดไปแล้ว โปรดติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีค่ะ 2. ท่านได้รับสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จบัญชีถูกอายัด โปรดติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีนะคะ 3. ท่านได้รับสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จ เลขที่บัญชีผิด โปรดติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีค่ะ 4. ท่านได้รับสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จ บัญชีไม่เคลื่อนไหว โปรดติดต่อธนาคารนะคะ นอกจากนี้จะมีการปรับปรุงการแจ้งรายละเอียด การแจ้งการตรวจสอบสถานะเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงินให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ด้วยข้อความท่านได้รับสิทธิ์รอโอนเงิน จากเดิมที่เมื่อเข้าไปตรวจสอบสถานะผลการโอนเงินผ่านเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com นะคะ หากเกษตรกรท่านใดนะคะ ยังไม่ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีก็จะขึ้นสถานะไม่พบข้อมูลหรือข้อความอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ส่วนเกษตรกรที่ได้รับการโอนเงินแล้วจะขึ้นข้อความท่านได้รับสิทธิ์ได้รับโอนเงิน 5,000 บาทวันที่ จุดๆๆข้อความสีเขียว ระบุสถานะการโอนเงิน รับเข้าระบบโอนเงินครั้งที่ 1 โอนเงินครั้งที่ 2 โอนเงินครั้งที่ 3 ตามภาพนุ้ยจะขึ้นให้นะคะ สำหรับความคืบหน้าการแจ้งเงินช่วยเหลือเกษตรกรเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 18 พฤษภาคม ธ.ก.ส.ได้ทยอยโอนเงินให้เกษตรกรแล้วนะคะ ผ่านสาขาของธนาคารกว่า 1,200 แห่งทั่วประเทศเลยค่ะ เพิ่มเติมอีกนะคะ 1 ล้านคนและจะทยอยโอนต่อเนื่องทุกวันนะคะ วันละ 1 ล้านคนค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ฟังแล้วนะคะว่า 4 เหตุผล 4 สถานะ ที่ทำไมเงินไม่ได้นะคะ ก็รีบติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ